สวัสดีครับ พบกับผมกรเมืองตากนะครับ ร้านพระเครื่องกรเมืองตากนะครับ สวัสดีลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหายากอีกเหรียญหนึ่งที่ลูกค้าต่างประเทศชอบมากนะครับ ฝากติดตามร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตากนะครับ ลูกค้าต่างประเทศหรือว่าลูกค้าในประเทศทักทายเบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ฝากติดตามนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับ ร้านพระเครื่องกรเมืองตากเครื่องรางเมืองตากนะครับ ร้านกรเมืองตากหนึ่งกรเมืองตากสองนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตากนะครับ อันนี้เรามาดูเหรียญเสมานะครับ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างหายากครับ พระปลัดบัญชาทิตตสีโลนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีภาษาจีนนะครับ อยู่นั้นก็เป็นยัน ท่านจะมีโทษนะครับ ท่านจะมีเป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่อเปิ่นนะครับ สายสักยันต์หลวงพ่อเปิ่นนะครับ จะนิยมทางสิงคโปร์มาก ลูกศิษย์สิงคโปร์ร้องไห้อยากได้เหรียญนี้ป่ะ <laughs> คือแบบทำทั้งหมด สองพัน เหรียญครับ มือหมดเกลี้ยงเลยฮะ ภายในไม่ประมาณไม่ถึงเดือนหมดเกลี้ยงเลยฮะ บางคนที่ไม่ได้ก็คือแบบร้องไห้อยากได้ฮะ ลูกศิษย์สายตรงท่านบอกมานะ แล้วก็เขียนว่าหนึ่งรุ่นหนึ่งคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ สองห้าหกศูนย์ ที่ระลึกปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ วัดหนองกระทุ่ม ตำบลโป่งแดง อำเภอเมือง จังหวัดตากนะครับ เป็นเนื้อเดียวนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ นี่นะฮะ สวยงามมากเลยนะฮะ อักขระเลขยันต์เต็มนะครับ แล้วก็มีภาษาจีนเขียนว่าอะไรผมไม่ทราบนะครับ และเขาเคยประกาศท่านทีหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ เห็นสวยงามมากนะครับ อีกหน่อยจะหาแทบไม่ได้แล้วครับ แทบพลิกแผ่นดินหาแล้วครับ <laughs> ไปต่างประเทศหมดครับ เป็นสายเหนียวแคล้วคลาดนะครับ แบบนี้นี่ฮะ อาจารย์บัญชา พระปลัดบัญชา ทิตสีโลครับ ทำรุ่นเดียวทั้งหมดนะครับ นี่นะฮะสวยงามนะครับ เหรียญนี้ได้รับมอบจากลูกศิษย์ตรงสายตรงท่านนะครับ เมตตาให้มานะครับ ให้เป็นที่ระลึก นี่นะฮะขอชมให้ชมเลยนะฮะ เผื่อลูกค้าต่างประเทศได้ดูไว้นะครับได้ศึกษาไว้นะครับ ลูกค้าสิงคโปร์ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube พระเครื่องเมืองตากกรเมืองตากนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับบางคลิป บางเหรียญที่ท่านไม่ได้ทราบอาจจะชาจะได้รู้ได้ทราบนะครับผม บางคลิปอาจจะรอทั้งชีวิตนะครับแบบเหรียญรุ่นนี้นะฮะหายากครับผม ยังไงก็ฝากติดตามครับผม ทักทายเข้ามาได้ลูกค้าต่างประเทศลูกค้าในประเทศ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สอง ห้า หก แปด หนึ่ง นะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับฝากติดตามนะครับผมสวัสดีครับ